สวัสดีค่ะนะ วันนี้ วันอังคารที่ คิดก่อน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ April sixth นะคะ twenty twenty-five นะคะ ใส่เวลาไว้สักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเผื่อใครมาดูทีหลัง จะได้รู้ว่าคลิปนี้ ถ้าเกิดในอนาคตยังไม่ได้ลบทิ้งนะคะ แล้วเราเราพูดคลิปนี้ไว้นานเท่าไหร่นะคะ เมื่อเช้านี้ไปวัดมาค่ะ ก็ตื่นขึ้นมาก็ลกลกกรนรนนะคะทำกับข้าวนะคะ จะไปถวายเพลซึ่งทุกวันอังคารเช้านะคะ จะทำถ้าเป็นไปได้เราจะทำอาหารไปถวายเพลทุกวันอังคารเช้า ซึ่งก็จะขออที่ทำงานไว้เลยว่าวันอังคารนี้นะ เช้าฉันขอไม่ไปทำงาน ขอไม่เข้านะคะ เพราะว่าเราจะไปทำทำบุญอะไรก็ว่าไปนะคะ ถือว่าซะว่าเป็นกิจกรรมทางศาสนาที่เราหยุดเผื่อไว้นะคะ ซึ่งอเมริกานี่มันก็มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ คืออย่างคนที่ไปทำโบสถ์ทำบุญทำวัดอะไรเนี่ย จะขอว่าไม่ทำวันนั้นได้ อย่างพวกที่ต้องไปเข้าโบสถ์วันวันอาทิตย์ ก็จะมีการยกเว้นว่าวันนี้ไม่ต้องเข้าได้ไหม ขอเป็นวันอื่นเขาก็จะ อารุ่มอร่วยให้นะคะ ไม่ไม่รู้พูดคำว่าอารุ่มอร่วยถูกไหมนะคะ แต่เรื่องนั้นก็จบไปค่ะ คือทุกทุกเช้าวันอังคารก็ทำ ถวายเพลนะคะ เพราะว่าที่นี่มันหาคนไปถวายเพลยากนะคะ คนที่เขาไปก็คือคนที่เขา retire แล้ว ส่วนคนที่ทำงานอยู่เขาก็ยุ่งทำมาหากินก็เข้าใจนะคะ แต่เราเลือกได้ค่ะว่าจะไปวันนี้ก็เลยโอเค ไปได้ก็ไปค่ะ เพราะเพราะว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่าเราจะได้มีโอกาสได้ไปไหม เพราะบางทีเราย้ายไปอยู่บางที่ที่ไม่มีวัด เราก็ไม่ได้ไปเลยค่ะ คือความมันไม่สะดวกนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้จะมาพูดเรื่องทำบุญนะคะ มาพูดเรื่องเอ่อการขอสัญชาติอเมริกันของเราหรือของคนทั่วไป บางคน อาอาจจะขอยากของง่ายแล้วแต่กรณีนะคะ แต่เราขอมาให้คำตอบเรื่อง ถ้าเราขอสัญชาติอเมริกันจากการ ต่อเนื่องจากการที่เราได้ใบเขียวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานนะคะ หรือคนที่มีใบเขียวอย่างอื่นนั้น เราทำได้อย่างไรนะคะ อย่างในกรณีที่คนที่แต่งแต่งงานนั้นไม่ยากเลยจ้ะนะคะ พอแต่งกับคนเดียวกันนะคะ ไม่เลิกก่อนที่จะขอนะคะ อันนี้มันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าโคตรง่ายแสนง่ายนะคะ เพราะว่าการขอสัญชาติอเมริกันนะคะเขาจะไม่ค่อยกีดกั้นเท่าไหร่สำหรับคนที่แต่งงานยิ่งมีลูกแล้วนะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างน้องที่เขาขอสัญชาตินะคะ น้องเขาก็คือ แต่งงานนะคะ มีลูกสองคนแล้วนะคะ แล้วก็ยังเอาลูกที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยนะคะ พอได้สักระยะหนึ่งเขาก็ขอสัญชาติอเมริกัน ซึ่งการไปขอมันยากไหมไม่ได้ยากเลยค่ะ ก็เตรียมเอกสารไม่ว่าจะเป็นการเสียภาษีของสามีของเรา แล้วก็ที่อยู่เตรียมเอกสารให้เรียบร้อย เสียค่าธรรมเนียมที่เขาขอมาแล้วก็ส่งเอกสารเข้าไป ที่สำคัญก็คือขอพูดอีกทีค่ะ ก็คือการที่เราส่งเอกสารถูกต้องครบถ้วนนั้นจะเป็นช่วยให้เราได้ได้ได้เข้าไปสัมภาษณ์เร็วขึ้นนะคะ กรณีของน้องนี่นะคะเขาเข้าไปสัมภาษณ์ แต่เขามีปัญหาตรงที่ว่าเขาพูดไม่ใช่เขาพูดค่ะ เขาอ่านเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ซึ่งไปสอบสัมภาษณ์มันยากไหม เขาก็จะดูค่ะว่ากรณีเท่าไหร่นะ อย่างนี้ขอขอให้ให้เขาเรียกว่าอะไรให้ทิปนะคะ ก็คือให้ข้อให้ข้อแนะนำค่ะสำหรับคนที่อ่านเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้แต่พูดได้เป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะ เพราะว่าคุ้นเคยกับการพูดกับลูกบ้างพูดกับแฟนบ้างอย่างเงี้ยเวลาเข้าไปสัมภาษณ์ง่ายมากจ้ะบอกเขาเลยว่าฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะแต่เออไม่ใช่ค่ะฉันเขียนอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ฉันพูดได้อย่างเงี้ยแล้วคนที่เขาสอบสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะเลือกคำถามง่ายๆการที่เราอ่านคำถามมาร้อยแปดพันเก้าเอกสารที่เขาเขาให้มานะคะเป็นร้อยร้อยข้อนะคะแต่ถ้าเราเราเอ่อเราเขียนไม่ได้ก็บอกเขาเขียนไม่ได้ของน้องเขานี่นะคะเข้าไปแล้วก็พูดกันคุยกันก็คือเราเราเข้าไปพบคนสัมภาษณ์แน่นอนล่ะค่ะการอ่อนน้อมถ่อมตัวนี่ก็เป็นข้อสำคัญนะคะซึ่งเราใช้ข้อข้อนี้มากับทุกคนทุกการสัมภาษณ์งานทุกการเข้าพบเจ้าพนักงานนะคะเรื่องอ่อนน้อมถ่อมตัวแล้วก็ถ่อมตัวถ่อมตนไว้ก่อนนะคะว่าเราไม่รู้นี่เขาจะเมตตาเรามากขึ้นนะคะพอเข้าไปก็บอกไปเลยว่าเราอ่านเขียนไม่ได้แต่เราพูดพอรู้เรื่องอยู่ได้นะคะถ้าเอกสารเราครบทุกอย่างหลังจากนั้นเขาก็จะไม่ได้ถามอะไรมากมายเลยเขาจะเลือกคำถามสิบข้อที่ถามมานะคะอันนี้สำหรับคนที่อายุไม่เกินเออไม่ใช่คนแก่ที่ห้าสิบขึ้นที่เขาไม่สัมภาษณ์ภาษาข้อสอบภาษาอังกฤษนะสำหรับคนที่ยังอ่อนอายุน้อยอยู่นะคะเขาก็จะถามง่ายๆอย่างเอ่อประธานาธิบดีอาศัยอยู่ที่ไหนซึ่งมันเป็นคำถามง่ายๆวันวันวันหยุดของอเมริกานี่มีอะไรบ้างนะคะซึ่งไม่ว่าจะยากจะง่ายนะคะเขาถามคำถามแค่สิบข้อซึ่งทุกคนกะว่าต้องผ่านอยู่แล้วเพราะว่าในในหลักการที่เขาถามคำถามนะคะเราได้สอบถามกับเจ้าพนักงานที่ที่สอบเราจริงๆนะคะจริงๆแล้วเขาไม่ได้สอบเราเลยเราเราเข้าไปแล้วไปพูดพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามเขาว่าหลักการถามคำถามของเธอนี่ถามอะไรบ้าง เพราะว่าคนที่เขาจะมาสอบ citizen นะคะรู้สึกว่าเขากังวลกันเหลือเกิน เราก็เข้าไปนั่งคุยกับเขานะคะ เพราะว่าคนที่สอบกับเรานะคะ เราไปสอบกับเขาไม่ใช่สอบกับเรา เขาไม่ได้ถามอะไรเลย เราเข้าไปแล้วก็นั่งนั่งนั่งคุยกัน แล้วก็เป็นผู้หญิงที่ที่นิสัยดีมากเราโชคดีที่เจอเขานะคะ เราก็นั่งคุยกันเฉยๆเขาก็ตรวจดูเอกสารเราดูโน่นโน่นนี่แต่งงานยังไงทำไมถึงอ่าอย่าอะไรเงี้ยเดี๋ยววันหลังมาพูดแล้วกันนะคะสำหรับเคสของเรา แต่อันนี้ขอขอพูดเคสทั่วไปนะคะ ว่าสำหรับคนที่เขียนอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ก็คือบอกเขาไปเลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามคำถามง่ายๆ สิ่งที่เขาให้เขียนสำหรับคนที่ง่าย ๆ เลยเขาจะให้เขาจะให้เขียนแบบภาษาอังกฤษแบบง่ายให้อ่านง่ายจ้ะอย่างเช่นว่าเอ่อ where the president live นะคะเขาจะให้เขียนประมาณนี้เราก็บอกว่าเขียนไปว่า the president uh, live in the White House something like this นะคะ มันเป็นคำถามที่ง่ายมากนะคะว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะเวลาไปสอบเอ่อ citizen นะคะ บางคนบอกว่าอุ้ยอ่านคำถามร้อยแปดพันเก้ามันเหมือนมันยาก คือใน สิบคำถามเนี่ยเขาจะดึงออกมา สิบคำถามจะมียากอยู่แค่ประมาณ สองสาม ข้อนะคะ คือเขากะให้เราตอบได้เลย หก ข้อ ซึ่งเราตอบได้ หก ข้อนี่ก็คือผ่านนะคะ ซึ่งกลับมาในในกรณีของน้องคนนี้นะคะ เขาไปพูดอะไรพูดได้หมดค่ะ ตอบคำถามตอบได้ แต่ตกเขียนค่ะ เขียนไม่ได้ว่าเขาให้เขียนว่า the president live in the White House นางเขียนไม่ได้ ซึ่งคนสอบสัมภาษณ์นี่ก็ใจดีมาก ไล่กลับไปให้เขียนข้อความนี้ค่ะ เขียนมาสิบรอบเลย แล้วพอเมื่อไหร่นัดมานะคะ นี่ก็คือว่าการสอบเป็น citizen มันไม่ได้ยากอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ถ้าเรามีเอกสารเดินขั้นตอนทุกอย่างถูกต้องไม่ยากและก็ไม่น่ากลัวเลยค่ะ ที่เรากลัวตอนแรกเข้าใจว่าทุกคนพอไปอ่าน คือไม่มีใครแนะนำมานะคะ ว่าความยากง่ายมันเป็นยังไง ก็จะกลัวกันไปหมด เพราะเวลาเราไปอ่านข้อสอบเองนะคะอู้ดูคำถามมันสิ Parliament มีกี่คนเอ่อ Senator มีกี่คนแล้วประวัติศาสตร์ของอเมริกาอย่างเงี้ย คือมันทำให้เรากังวล แต่จริงๆแล้วไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สิบคำถาม ฟันธงค่ะ เจ็ดง่ายมาก และสาม สามคำถามที่เรายากๆที่เขาอาจจะถามมา ไม่เราตอบไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนี่คะ เราได้ข้อที่ง่ายแล้วนี่มันก็ผ่านไป จะยกเว้นว่าสำหรับคนที่แบบพูดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เขาจะไม่ให้ แล้วก็หนึ่งอีกอย่างก็คือเอกสารไม่ครบ พวก tax return ไม่ครบนะคะ นี่ก็คือสำหรับคนที่เขียนอ่านไม่ได้นะคะ แต่พูดได้นะคะ ก็คืออที่แต่งงานกับแฟนนะคะ แต่งงานกับแฟนคนเดิมยังไงคะ ก็คือปีแรกเราได้ใบเขียว สอง ปีจากที่แต่งงานแล้วใช่ไหมคะ พอปีที่ สาม คนที่แต่งงานกับแฟนนะคะ ไม่ไม่ได้หย่าร้างกันก่อนที่จะ สอง ปีผ่านไปนะคะ ปีที่ สาม เริ่มเริ่มเอ่อเก็บเอกสารสะสมพวก tax พวกอะไรไว้เตรียมไว้เลยจ้ะ ปีที่ สาม เราสามารถยื่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอ ห้า ปีเหมือนคนทั่วไป อย่าง อย่างถ้าพวกใบเขียวที่ไม่ได้แต่งงานนะคะ ก็ต้องรอค่ะ คือระหว่างที่เราทำงานอยู่ เราก็ต้องเก็บพวกภาษี ใบภาษีเสียใบเสียภาษีทุกอย่าง เอกสารทุกอย่างนะคะไม่เป็นที่เป็นที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งส่งแบบสมัครไปธรรมดาแหละค่ะ ถ้าเรามีอะไรครบเราไม่เคยมีอาจประวัติที่ไม่ไม่ดีนะคะ เราก็ข้อ หลังจากที่สมัครเข้าไปเราก็ไปเขาก็จะส่งแพ็กเกจมาให้ใช่ไหมคะ เราก็มาอ่านข้อสอบธรรมดา จะบอกเลยว่าไม่ต้องประหม่าไม่ต้องกลัวนะคะ เรื่องคำถามนะก็คือเท่าที่เราได้นะคะ แต่ก็ให้ตอบได้บ้างรู้บ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเราตอบได้ในครั้งแรกนะคะคำถามง่ายๆ ที่เขาถามมา ห้าหก ข้อถ้ามันผ่านหมด เราก็ไม่ต้องนัดไปสอบครั้งที่สอง ซึ่งถ้าคนตอบไม่ได้เลยก็แน่นอนแหละค่ะมันเสียเวลานะคะ ที่จะเข้าไป ตอบคำถามอีก ถ้าเอกสารเราถูกต้องเขาก็จะไม่ขออะไรมากมาย เขาก็จะแค่ว่าโอเคไปไปเรียนมาใหม่นะ พร้อมเมื่อไหร่ก็คือกลับมาสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอันนี้ก็คือคนที่ที่ ที่เป็นใบเขียวที่ว่าไม่ได้แต่งงานนะคะ คือปีที่ห้านะคะ ก็ไปสมัครนะคะ อย่างตัวเราเราเราเอ่อเราแต่งงานค่ะ เราแต่งงานแล้วเราหย่าก่อนที่จะได้ที่จะได้เอ่อ ใบเขียวใบที่สอง อันนี้ของเราก็ขอลากมานานหน่อยแต่ของเรานี่มันผิดปกติอยู่ตรงที่ว่าตอนแรกเราเราไม่แน่ใจว่าเราจะขอ citizen ไหมนะคะ เพราะว่าเราคิดว่าเออขอไปกลัวจะไปเสีย สัญชาติของตัวเองนะคะ ซึ่งพอปรากฏมาว่าเราประเทศไทยถือสองสัญชาติได้ก็เลยว่าโอเคไหนๆก็มาแล้วก็เลยทำไว้ซะ ซะเลยนะคะ ก็จะได้ ผลประโยชน์ตรงที่ว่า เราสามารถเดินทางไปบางประเทศที่ไม่ต้องขอวีซ่าได้ ซึ่งการถือพาสปอร์ตของอเมริกันนี่ค่ะเราไปบางที่เราไม่ต้องไปขอวีซ่า มันก็สะดวกตรงนี้ค่ะ แต่ถามว่าสิทธิแตกต่างกันไหมจากใบเขียวมันก็ไม่ได้เยอะมากมายค่ะ ก็เฉพาะตรงเข้าออกประเทศ แล้วเวลาเรา ไปเลือกตั้งเราก็เลือกได้ แต่ใบเขียวนี้เราจะไม่ได้โหวตใช่ไหมคะ ก็คือแค่นี้แหละค่ะ ส่วนเรื่องอื่นใบเขียวกับเอ่อ citizen ไม่ว่าจะเป็นซื้อบงซื้อบ้านไม่ได้แตกต่างกันมากมายเลยจ้ะนะคะ ก็แค่นี้แหละที่ว่ามีพาสปอร์ตแล้วเราสามารถเดินทางไป ประเทศทั่วโลกที่บางประเทศที่เขาอนุญาตให้อเมริกันเข้าได้ โดยไม่ต้องขอวีซ่ามันก็ได้ผลประโยชน์ตรงนี้ค่ะนะแล้วก็กลายเป็นคนถือสองสัญชาติไปเราก็ไม่ได้เสียอะไร ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าเราเป็นสัญชาติอเมริกันแล้วเราจะสูญเสียสัญชาติไทยไหมแต่ ในปีนานมาแล้วนะคะที่เราได้เราก็ได้มีการศึกษาว่าโอเคเราถือสองสัญชาติได้ก็รอดตัวไปค่ะก็โอเคสมัครในเมื่อถือสองสัญชาติได้เราก็สมัครไปนะคะแล้วของเรานี่มันมีเพราะว่าเราเราหย่ากับแฟนก่อนที่เราจะได้ใบใบเขียวสิบปีใช่ไหมคะเราจะสมัครปีที่สามไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาฉะนั้นพอพอใบเขียวเอ่อ พอใบเขียวใบที่สองนะคะ เราก็เริ่มถือมาประมาณอีกสองปีแล้วครบห้าปีเราก็ยังไม่ไม่ได้สมัครนะเพราะว่าเราตอนนั้นก็อย่างที่พูดนะคะเราเราไม่คิดว่าเราจะสมัครพอถึงปีที่หกเราก็เออไหนๆก็สมัครก็สมัครนะคะก็ก็สมัครไปนะคะก็คือใช้เอกสารทุกอย่างของตัวเองใช้ใบเสียภาษีทุกอย่างของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็น พวก สัญญาเช่า เอ่ออพาร์ตเมนต์บ้างอะไรอย่างนั้นบ้างอะไรนะคะ เราก็เก็บไว้ให้หมดค่ะ เพราะว่ามันเป็นหลักฐานเสริมสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งงานกับกับแฟนคนเดิมหรือหย่าร้างแล้วมาขอใบเขียวนะคะ นี่ก็ขอบอกว่าไม่ได้ยากค่ะสำหรับตัวเองนะคะ บางเคสคนอื่นอาจจะยาก แต่เราบอกว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเราเตรียมเอกสารทุกอย่างถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่วีซ่าแต่งงานเราขอว่าไม่ได้ยากเลยนะคะ บางคนกลัวเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ มันอยู่ที่ว่าคนที่ขอกับคนที่ที่สปอนเซอร์เราต่างหากเวลาเราขอใบ เค หนึ่ง ใช่ไหมคะ บางคนบอกว่าอุ้ยขอแต่งงานเป็นปีแล้วยังไม่ได้เลยเราเราไม่เข้าใจว่าทำไมมันนานสำหรับคนอื่นนะคะ คิดว่าเป็นเพราะว่า มันอาจจะมีกรณีหลายอย่างนะคะ แต่เราขอมาทุกทุกเคสเลยทุกกรณีเลยเรารู้สึกว่าเราไฟเขียวตลอดนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาแบบที่เขากำหนดไว้เป๊ะๆเลยอย่างวีซ่าแต่งงานเราก็ประมาณหกเดือนเราก็ผ่านเราก็มานะคะ แล้วใบเขียวใบที่สองพอเรามาอยู่เราเราสมัครประมาณเอ่อสี่เดือนเราก็ได้นะคะ แล้วพอมาใบเขียวใบที่สองนี่ก็ไม่ได้รอนานเหมือนกันค่ะ ห้าหกเดือนทั้งที่เราไม่ได้แต่งงานเขาก็ส่งมาให้นะคะ คืออย่าอย่าร้างกันก่อนที่จะสมัครใบที่สองนะคะ แล้วขอที่ Citizen ก็เช่นเดียวกันค่ะ พอเวลาครบเราก็ขออะไรของเราตามปกตินะคะ ส่งเอกสารเข้าไปเสียค่าธรรมเนียม แล้วก็ เรียนเรียนคำถามประวัติศาสตร์ของเขานี่แหละค่ะ ตอนที่เราเรา เรา ขอไปเราก็ มีความประหม่าอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีใครให้คำแนะนำเราเลย ไม่ได้บอกว่าข้อส่งข้อสอบมันยากยังไง รู้แต่ว่าสมัครเข้าไปแล้วเขาส่งเขาส่งแพ็กเกจมาให้อ่านเราก็อ่านอะไรเงี้ยเดี๋ยวรู้ว่าเอ้ยเขาถ้าเราไปสอบนี่เราตอบคำถามไม่ได้เราจะผ่านไหม แต่จริงๆแล้วถ้าคนที่เขานัดไปสัมภาษณ์นะคะเขามีอะไรเตรียมไว้อยู่แล้วว่าให้เราผ่านก็คือเขาจะถามคำถามที่ที่ไม่ยากอยู่ หกเจ็ด ข้อ แล้วก็ สาม ข้อถ้าคือตอบไม่ได้ก็ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเราก็คือ สมัครเข้าไปเสียค่าธรรมเนียมแล้วเขาก็นัดไปสัมภาษณ์ก็แค่นั้นก็จบนะคะ แต่วันหลังจะมาพูดเรื่องการสัมภาษณ์นะคะว่าว่าว่าไปสัมภาษณ์ยังไงถึงให้คนที่สัมภาษณ์เขาร้องไห้กับเราได้นะคะ ซึ่งซึ่งไปจี้จุดใจดำของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยพอนั่งคุยไปสักครู่หนึ่งคนสัมภาษณ์น้ำตาไหลนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคนที่ จะขอ citizen ของอเมริกันก็ขอแนะนำเลยค่ะว่า ไม่ต้องกลัวนะคะ เข้าไปสมัครได้เลยค่ะ เตรียมเอกสารให้พร้อม ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องคำถามให้มากมายนักนะคะ อ่านอะไรที่มันเป็น basic พื้นๆที่ว่าวันวันหยุดวันอะไรของเขาบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็ดูข้อยากๆ อ่านคำคำถามคำตอบสักประมาณรอบสองรอบก็ผ่านได้ค่ะ ถ้าคนยิ่งความจำดีนะ ก็รับรองผ่านแน่นอนค่ะ หก ข้อนี่ผ่านฉลุย เจ็ด ข้อใช่ไหมคะ แล้วข้อที่ยากก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นค่ะ ก็ฝึกฝึกเขียนนิดนึงนะคะ ฝึกพูดนิดนึงสำหรับคนที่เขียนแล้วพูดไม่ อ่านไม่ได้ เขาไม่ได้ถามยากหรอกค่ะ ไอ้ข้อเขียนข้อพูดนะคะ ก็แค่เหมือนกับว่า บางทีอาจจะถามแบบคำถามทั่วไปนะเออว่าใครคือ president คนปัจจุบัน วันหยุดของอะไรอย่างเงี้ย แต่ทั่วๆไปเท่าที่เพื่อนๆเราที่สอบมา ทุกคนเจอเจอให้เขียนเหมือนกันค่ะ where the president live นะคะ คือ the president เนี่ยประธานาธิบดีนี่เขาเขาอยู่ที่ไหน แล้วก็ให้เขียนคำตอบเดิมๆ ก็คืออยู่อาศัยอยู่ใน White House อย่างเงี้ยเขาก็ตอบว่า the president live in the White House คำถามก็คือ where the president live ให้อ่าน แล้วก็ให้เขียนคำตอบอย่างนั้นค่ะ ก็แค่นั้นเองนะคะ ก็สำหรับคนที่กำลังจะไปสมัคร citizen ก็ขอบอกเลยค่ะให้กำลังใจว่าไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรยากเลยค่ะ